ป้ายเนาะเขาเปิดคลิปนะเขาเปิดที่ฝากนานพี่น้องไปนี้กลับมาฝากนี้พี่น้องไปหานไปประมาณสักสักโมงหนึ่งพี่น้องในมีคู่ห่หวมแล้วพี่น้องคู่ห่หวมแล้วคู่ห่หวมขบวนการแล้วสองคนตึงโพดหรอกสองคนนี่นะ,ะปัดตึงโพดเตรียวควมคลองพี่น้องสองคนนี่พี่น้องเหาบมได้ร้ายมาได้เห่าแหว่วาพี่น้องเหานี่เหา คุณคู่ห่วมขบวนการพี่น้องคู่ห่วงขบวนการในฝั่งนี้พี่น้องเลยผีเล็กพี่โลพี่น้องคัร์บอนซีคุดมืดี่กับบอได้นะเพราะว่ามันเออมันคุยใหญ่เกินยิบแอลอะไรเนาะเบิ่งขจได้เต็มของแล้วได้เต็มของเลยสองคนนี่คู่ห่วมขบวนการลำเฮาตะเกียรเขาอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งนั้นเนาะ เอาขามาฟังนี่แล้วพนี่ยเจอกันหลายเนาะตกหลายคือเก่าพี่นอ้องอยู่ฟ้าหน้าโตกนะเออซองฝากตกะมัดคุยฮีเขาจะคุดแล้วก็มีพี่เนาะแจนเขาจะคุดมือเสารนี่ก็มีพี่น้องนี่ตัวนี้เขาจะคุดมือเสารนี่แหละพี่นาะห้องบุคุดพี่เนาะก็คุดแล้วเ้องบุคุดพี่นอ้องโอ้โหโบไหวอ่ะ จิบเอวพี่นเนาะไอตัวจิบโตเนาะมึงไอ้สองคนตึงแหงโคตรเอาขุดเอาเลยมาให้มานามางมาสวนพี่เนาะดิมาคนกับมาสวนพี่น้องมาสวนเนาะมาให้มานาแล้วพี่เนาะเจ็ดโมงแปดโมงสิบโมอันนี้ก็เนาะนานจะเป็นเวลาเจ็ดแปดโมงแล้ว คูห่วมขบวนการพี่เนานนี้พี่เนาะเดีไล่กเฮาอีได้พี่นาะคูห่วงน้าจันเนาะคูห่วมขบวนการจะเตยมข้องจันเนีนคึกเลยเออลิกลายนะเตมค้องจันนึกนแหละไะมันจุอ้โอ้ไปออืเอราหน่อยเฮ้ ได้ไลกับกับซะข่บุกล้ว้างออ้เอออยากเขาเป็นเขากินนำเขาเขาช่วยาแล้วก้นต้อัดว่นนะกับกัับก่น้ได้เต็มได้เต็มขค้งห่างสองคนเลยมาเลี้ยบขงเฮาป็ดีนะโอ้วุ่นๆไอ้สิใต้กันอ๋อมืออื่นไปแล้วพี่น้อง